คนก็ <coughs> แม่ก็ในฐานะที่แม่ก็เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี คุณลำไยด้วยนะคะ ก็ ไปดูข่าวคุณลำไยโดนโห่ อืม เอฟ ซี ขอบัตรคืนแบบนี้ค่ะ อืม มัน มันก็มีดราม่าประมาณนี้ แต่ว่า แม่อยากจะบอกว่า อืม มันก็ไม่ได้ มัน แม่มองว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรหรอก เนาะ แต่มันถ้ามันจะแรงก็จะมีคนขยี้ข่าวนี้ล่ะ เออ ซึ่ง บางคนเขาอาจจะไม่ชอบ อืม อาจจะไม่ชอบนายห้าง เออ ก็ขยี้ข่าวให้แบบ ให้ ให้แบบดูรุนแรงนะ เท่าที่แม่ก็ไปดูคลิปเนี่ย อืม พอ เอฟ ซี พอคุณลำไยขึ้นไปเวที เอฟ ซี เขาก็โอเคแล้ว เออ ไม่มีอะไร อาจจะบอกเอาบัตรขึ้นมา ว่าคุณลำไยไปถึงช้า อืม เออ มัน มันปัญหาก็คือโหลดกระเป๋าช้ากับจริงนะ บางทีเหมือนมันแม่ไปฮ่องกงอะ ตอนแม่กลับอะ โอ้ย รอกระเป๋านี่ เป็นครึ่งชั่วโมงนะ โหลดกระเป๋าที่สนามบินสุวรรณภูมินะ อืม แต่ว่าเหมือนประเด็นคุณลำไยเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนนะ เป็นบทเรียนยังไงก็คือ ถ้าที่แม่ไปดูคอมเมนต์เขาบอกว่า เหมือน เหมือน ทีมงานคุณลำไยเนี่ย เหมือนเขาจะแสดงวันนี้เขาก็เดินทางวันนี้ อ่า พอไปถึงก็ มันไม่ทัน อืม มันไม่ทัน ก็เป็นบทเรียนราคาแพงว่า ถ้าเราจะไปแสดงวันนี้เราก็ต้องไปแต่เมื่อวาน คือมันต้องไปล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน เออ ถ้า ถ้าไปในวันที่เราแสดง เพราะแกคิดว่าแกนั่งเครื่องบินไปแล้วก็มันก็จะทันนะ มันไม่ทันทีเนี้ย เออ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะอุบัติเหตุยังไง เออ มันต้องเตรียม เราต้องเหมือนเรา เราจะไปเล่นพรุ่งนี้ วันนี้เราก็เดินทางซะ เออ มันก็จะได้แบบว่า ไม่ฉุกละหุกเนาะ อืม เพราะว่า แม่เห็นในห้างประจักษ์ชัยออกมา เอ่อ ขอโทษ เอ่อ อย่า อย่าดราม่าแก แกว่ามันก็ จริงๆมันไม่มีอะไรเนาะ แต่เท่าที่ดูในคลิปก็เหมือนจะแรงอยู่ แต่มัน พอเวลาเขาออกมา แสดงเนี่ย คุณลำไย พอขึ้น พอคุณลำไยขึ้นเวทีเขาก็โอเคแล้ว อืม เท่าที่แม่ไปดูนะ มัน มันไม่ได้รุนแรงอะไรมากหรอก แต่บางทีคือการประโคมข่าวมันจะดูแรงไป อืม มัน มัน มันประโคมข่าวพูดไม่พอแล้วมันมีภาพไง มันเอาภาพที่เขาไม่พอใจขึ้น แต่ แต่พอไปดูเนื้อในข่าวอ่ะ เอฟ ซี เขาโอเคอยู่ อืม เพียงแต่ว่านาทีที่ เอฟ ซี เขารอนานเขาก็เดือดนั่นแหละ เอาบัตรขึ้นมา เอาบัตรขึ้นมา แต่ก็พอเห็นหน้าคุณลำไยนี่ ทุกอย่างมันก็ดี มันก็โอเค เอฟ ซี พอใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อันนายห้างประจักษ์ชัยนำ เพราะแม่หญิงก็เป็น เอฟ ซี คุณลำไยมาโดนแล้ว <laughs> เออ เนาะ ก็มันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรหรอก อืม ทีนี้มันจะเป็นบทเรียนสมมุติว่าอีหลาเนี่ยบัดทีนี้แม่มองข่าวนี้นึกถึงใครรู้ไหมนึกถึงอีหลาอุ๋งอิงว่าโอ้ยบอสก็ต้องเตรียมตัวเด้อแต่บอสอ่ะเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วล่ะเราสิบ่ปล่อยให้เราผิดพลาดแน่นอนเหมือนพรุ่งนี้จะแสดงเราก็สิค่อยเดินทางพาลูกๆเดินทางมื้อนี้นี่เป็นการเตรียมพร้อมที่รัดกุมนะคะอืม ถ้าเราแบบไปแบบคิดว่านั่งเครื่องบินไปสองชั่วโมงอ่าแสดงตอนเย็น อ่ามันก็น่าจะทันแต่บางทีเหมือนว่านั่นแหละมันอุบัติเหตุมันเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรข้างหน้าแต่ว่าเราพร้อมไว้ดีกว่าเผื่อเวลาไว้เยอะๆอืม เหมือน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 เราไปไปอ่า เช็คอิน อ่าเวลาเราจะไปต่างประเทศเราจะไปอ่าขึ้นเครื่องเนี่ย ถ้าเราบอกว่าอ๋อขึ้นเครื่องสิบโมงเราไปเช็คอินเก้าโมงก็ทันเราออกจากบ้านเก้าโมงนี่ไม่ทันแน่นอน เราต้องออกจากบ้านแปดโมงตอนแรกแม่ก็ประมาทนะแต่ลูกกบอ่ะมันสอนแม่เยอะเลยลูกกบเนี่ย มันบอกว่าแม่ ถ้าขึ้นเครื่องเก้าโมงอ่ะเราจะไป เราจะไปแปดโมง ไม่ได้อืม เราต้องไปเจ็ดโมง ถ้าขึ้นเครื่องเก้าโมงคือออกจากบ้านในเจ็ดโมง เพื่อขาดเพื่อเหลือมันว่า เออมันก็จริงว่ะ เราไม่แน่เราไม่รู้ว่า รถมันจะมีที่จอดไหมที่สนามบิน เออสมมุติว่าเราขับรถไปใช่ไหมแล้วและหรือ รถมันจะติดไหม อืม โอ้มันหลายเรื่องมันต้องเผื่อ เนี่ย ก็เพราะเหตุการณ์ คุณลำไยไหทองคำเนี่ยมันเกิดการไปไม่ทันขึ้นเวทีช้าก็มีการ เอฟ ซี เขาบ่ยอมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเป็นบทเรียนให้กับ วงอื่นๆหรือศิลปินท่านอื่นที่จะไปต่างประเทศแล้วเขาจะต้องแบบว่า ไปให้เร็วกว่านี้เออโอ้ยแจ๋วว่ะนี่ต้องขอบคุณเลยนะ ต้องขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยนะคะต้องขอบคุณเหตุการณ์ของคุณลำไยมันจะเป็นบทเรียนให้กับศิลปินคนอื่นที่จะไปต่างประเทศเออคุณต้องเผื่อเวลาเท่าไหร่ยังไงแบบนี้ค่ะแต่ถ้าไปฟังในคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเราจะแสดงวันนี้เมื่อวานเราต้องเดินทางแล้วเออเขาก็พูดมีเหตุผลว่ะ อืม แต่ว่า อีลากะ ถึงแล้วละโตเกียวบ่ นาริตะสนามบินนาริตะ <laughs> เออ โอ้ยบุญวาสนาหลายแต่เนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิงก็ได้เออบางคนก็ดูถูกเหยียดหยามนักร้องตลาดนัดเป็นจังไดนักร้องตลาดนัดขึ้นเครื่องบินมีจีดีเลยนักร้องตลาดนัดไปถึงญี่ปุ่นปุ่นนะ แล้ว เอฟ ซี ยุโรปปุ่นนะอังกฤษปุ่นนะเขารอนะ อ่าเขารอสีเซิร์นอีหลารอเชิญเลยล่ะ คือรอคิวน่ะ ไม่ใช่ว่า ถ้าไปได้เลยเขาก็จะเอาไปนะ เขาอยากเบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิง แต่ทีนี้คิวบอสเพิ่นต้องกลับมาถ่ายหนัง อืม แล้วก็ต้องมาเปิดวงใหญ่อีก โอ้ย บอสเราก็งานหลาย เงินงานก็เข้ามาทุกทิศทุกทางเนาะ เออ ทีนี้ก็เท่าแต่เอาเงินในเราก็ได้ สุดยอด อืมคำว่าอุ๋งอิงนี่มันปังจริงๆ นำพาความสำเร็จทุกทิศทุกทาง โอ้ย เวลาคนดูถูกเหยียดหยามนี่ นักร้องตลาดนัด เออ นักร้องพิการจังสันจังสิ พวกนี้มันดูถูกอีหลาเฮาประจำเลย แม่ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะดูถูกอะไรนักหนา กูละงงงง อืม บางคนนี่พ่อแม่บอกว่า อย่าเอาปมด้อยเขามาขยี้ อ่า และคุณก็มาพูด มาพูดเรื่องอีฮวก อีฮวกมันไม่ได้เป็นปมด้อยนะ แต่มันสร้างปมด้อยให้กับตัวเอง ทำให้แม่ต้องมาขยี้ อีฮวกเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่เขาดันมาสร้างปมให้กับตัวเอง แทนที่จะเอาความสมบูรณ์ไปสร้างสรรค์ผลงานให้อย่างสง่างาม แต่มาหากินกับสร้างปมด้อยให้กับตัวเองสร้างกระแสลบ เพื่อให้ตัวเองมีกระแส แล้ว เอฟ ซี เขาก็เชียร์ผิดๆด้วย อืม แค่ยกเท้าไม่ผิดหรอก มันถ้าพูดเรื่องผิดอ่ะมันไม่ผิดนะ เออคำว่าไม่ผิดอ่ะ เอฟ ซี เขาก็พูดถูกอยู่ เพราะว่ากฎหมายมันไม่ได้ไม่ได้ระบุไงว่า ใครยกเท้าผิดกฎหมายเขาไม่ได้ระบุ แต่มารยาททางสังคมคำว่าซูเปอร์สตาร์หรือคำว่าศิลปินหมอลำหรือเราเป็นคนที่ครองหน้าสื่อแล้วแหละตอนเนี้ยเออเหมือนแม่หญิงนี่ก็ถือว่าครองหน้าสื่อได้เออเพราะหญิงมีช่องเป็นของตัวเอง เราก็ต้องสร้างภาพหรือให้ภาพที่สวยงามออกมา โอเคด่าก็ด่าไปแต่ว่าพอยกเท้านี่มันมันคือมันหยาบคายที่สุดแล้ว อืม การยกเท้าเนี่ยมันดูหยาบคายมันดูไม่ให้เกียรติคนชม เออ แบบว่าดูถูกคนมาเบิงน่ะ เออ กูอยากจะยกเท้ากูก็จะยก มันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่ คุณจะไปยกเท้าแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง มันไม่น่ามองค่ะ ไปไปยกเท้า โอ้ย จะใส่แว่นก็ มันมันดันขนตาแม่ <laughs> อืม จะใส่แว่นมันก็สิดันขนตาแม่เลย โอ้ย แสงเข้าตาทุกคนเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะดันขนตาแม่เปล่าวะโอ้ย มันไม่ดันด้วยใช้ได้อยู่ ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าซาอืม อ่า นั่นล่ะ การที่เราหาจุดเด่นให้กับตัวเอง มันก็ต้องมีความพอดี มันต้องมีความเหมาะสมล่ะ คือว่าง่ายๆว่า ถ้าเราวางตัวดี งานมันก็เข้ามา คนก็รัก อืม คนเขาก็ฮักเขาเอ็นดู ไม่ต้องมีใครมาบอกโอ๊ยช่วยไปรักมันหน่อย ช่วยไปเอ็นดูมันหน่อย มันไม่มีใครสั่งให้ใครรักใครได้หรอกค่ะ ถ้าเขาจะรักก็รักเพราะว่าศิลปินทำตัวน่ารัก อืม ไม่มีใครสั่งว่า เออช่วยไปรักคนนี้แล้วฉันก็จะรัก โอ๊ยรักมันรักไม่ได้ค่ะ มันต้องใช้หัวใจในการรักใครสักคน เออ ใช่ไหมคะ เหมือนอีลานี่ โอ้ยเล่าก็ว่างตัวดีมาตลอดอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้สู่คนนั่นแหละอืม ยกมือไหว้สู่คน แล้วก็เหมือนประเด็น เอ่อ ประเด็น ประเด็นอะไรวะ เออ ประเด็นไอเกี่ยวกับ เอ่อ ลูกหมอนอิงนี่ อ่า คู่หมอนอิงนี่ อ่า ไอ้พวก เอฟ ซี อีห่วงนี่เอาแล้ว มันไปปั่นอีกแล้ว <laughs> มันไปปั่นว่า เออ เนี่ยนะบอสนะ อืม จะไปจ้างคนอื่นมาติดตามอีหลาอุ๋งอิงแล้วจังสั้นจังสิ คืออาจจะเอ่ยอาอาผู้จัดการมาเดี่ยวหรืออามาเดี่ยวแล้วก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว โอ้ย งานเข้าแล้วว่ะ ยังไม่ถึงถึงบ้าน อืม อืมเหมือนเหมือนเหมือนอามาเดี่ยวแล้วก็เว้าชัดเจนอยู่แล้ว ว่า เออ คู่มนอินกะเล่ากะ เขาก็อธิบายหมดแหละว่า เออ ใครไปไม่ได้ ใครไปได้ไม่ได้แบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่พูด ไม่ใช่ว่าเขาไม่อธิบาย เออ เหมือน ถึงลูกหมอนอิงไม่ไป ลูกอุ๋งอิงเขาก็ยังไม่ซ้อ เออ มีลูกอมแอม โอ้ยเต็มไปหมด คนที่จะดูแลนางนะ แล้วพ่อเอกอีก อืม ทีนี้ก็ แล้วเหมือนอีฮวกนี่ มันก็ทำท่าเห็นไหม มันช่าง เขาเรียกว่าสร้าง เหมือนจะกดดันนะนะ อืม กดดันว่า เออ สิให้องค์กรนี่จ้างผู้ติดตามอี อีฮวกจังสิไหมคะ เออ สิ สิ แบบว่า ดูสิเนี่ย ขนาดของมาลัยก็ยังไม่มีใครมาช่วยเลย น้องก้มนานมาก น้องแบบนั่ง นั่งจงคอเคล็ดคอเอียง สงสารน้องมากเลย เออ ที่อีกคนนึงก็ยังมีคนดูแล แต่คนนี้ไม่มี มันก็จะโยงอยู่อย่างเนี้ย พวกนี้มันเป็นพวกสายปั่นสายเสียม แล้วอีฮวกมันดันชอบทีเนี้ย เรื่องของเรื่องน่ะ เออ อีฮวกชอบ เอฟ ซี แบบนี้ มันก็เลยไปน้ำกันลองซองมาเลยไม่ได้รับการแก้ปัญหา เพราะว่าตัวฮวกมันก็ชอบแบบนี้ เออ เลยพูดลำบาก เตือนก็ไม่ฟังหรอก ขนาดแม่บอกว่า ไอ้เวลาเต้นน่ะ เด้าจนว่าเห็นดากดำ เห็นดากดำ มันก็มีสองแบบ ดากอาจจะดำจริงๆ หรือกางเกงในอาจจะสีดำก็ได้ เออ แม่ก็บอกว่า ก็ทำไมไม่ใส่กางเกงในสีขาว เออ ใส่ถุงน่องสักสี่ห้าคู่ เพราะว่าเราโชว์ดาก โชว์ง่ามดากแน่นอนแล้วเพลง เพลงที่เด้าเด้าเด้งเด้งนี่ ดากดำแล้วมันหนักหัวใครมันว่าได้ เอฟ ซี มันก็ได้โอ้ยแลนเพอเวอร์เพเว่ก็ว่าคือสิเจ็บคักเนาะว่าดากดำนี่ นี่ถ้ามันดากไม่ดำมันคงไม่เจ็บหรอก แสดงว่ามันดากดำจริงๆ เออเพราะว่าดากดำเครียด เออ ดากดำแล้วหนักหัวใคร มันไม่หนักหัวใครทั้งนั้นแหละจ้า แค่บอกว่า เออ ถ้าไม่อยากให้ใครเห็นดากดำก็ใส่กางเกงในสีขาว มันก็จะดูดี อ่าก็บอกจังซี่ก็เครียดไหม <laughs> ดากดำแล้วมันหนักหัวใคร <laughs> เครียด นี่ถ้ามันดากไม่ดำมันคงไม่โกรธหรอก แสดงว่าที่เห็นน่าจะเป็นดากจริงๆ ไม่ใช่กางเกงใน อีหลี <laughs> โอเค ทุกคนแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ ก็กำลังใจให้คุณลำไยนะคะในห่างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ไม่มีอะไร เพราะว่าพอคุณลำไยขึ้นเขาก็โอเค เอฟ ซี ก็โอเค โอเค เออเขาก็ได้ว่าได้ล่ะ อืม มันแต่บางทีการประโคมข่าวมันก็มีส่วนที่ทำให้ดูแย่นะคะ